ทุกอย่างมันดีใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่า เธอน่าจะชอบทำอะไรแบบนี้ ใช่ไหม
เธอรู้ความจริงแล้วเหรอ
ไม่มีเกมไหนที่เธอจะหลอกฉันได้หรอกนะ อย่าลองดีกับฉัน ฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไร เธอน่ะไปกับโรชนีมาใช่ไหม โรชนีหัวเสีย เธอไปปลอบโรชนีสินะ ใช่ไหมล่ะ
บ้าไปแล้วหรือไง ฉันไปเอายามาให้เธอ ฉันแค่อยากจะให้มียา รักษาโรคขี้ระแวงของเธอแค่นั้นแหละ
โรชนีอย่าทำแบบนี้ได้ไหมเธอเข้าใจผิดแล้วนะฟังฉันก่อนได้ไหม
ช่างมันเถอะนะ เงียบได้แล้วสิทธา เลิกร้องได้แล้วนะลูกสิทธานี่มันไม่แฟร์เลยนะฉันรับไม่ได้จริงๆเก็บกระเป๋าออกไปเลยไป
นี่แม่ยายนี่มันเรื่องอะไรกัน
ไม่เห็นอาการของโรชนีหรือไง หุบปากแล้วก็ออกไปได้แล้วเก็บกระเป๋าออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลย เออนี่ กล้าดียังไงเนี่ยถึงมาที่นี่นะฮะ ออกไปนี่บ้านฉันอย่ามาทำให้ที่นี่แปดเปื้อน
นี่แม่ยายทำไมพูดแบบนี้ชับน้ำเข้ามาขอโทษนะ
เอาจริงเหรอ เอาจริงใช่ไหมสิทธาจะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหม
หลังจากที่ชับนามทำทุกอย่างลงไปเธออยากจะให้เราให้อภัยชับนามอย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่าเธอเป็นยังไงนะ ทุกครั้งที่เราพยายามจะให้อภัยเธอแม่นี่ก็จะแทงข้างหลังเราตลอดแม่นี่ทำลายชีวิตเรามากี่ครั้งแล้วสิทธา เธอต้องการอะไรเนี่ย ทำไมไม่อธิบายมาล่ะว่าเธอสองคนไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
โรชนีพูดอะไรของเธอฟังก่อนได้ไหม
พอกันทีสิทธา
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวจะมีอะไรให้เห็นอีกเยอะเลย
นี่กระเป๋าของเธอไปซะที่เหลือฉันจะส่งตามไปทีหลัง
แม่ยายทำอะไรเนี่ย
อะไร
แม่ยายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดแล้วแม่คิดว่าผมจะนอกใจใครได้จริงๆงั้นเหรอ
ทำไมต้องทำหน้าช็อกด้วยล่ะเราทำแบบนี้ล่ะถูกต้องแล้วสิทธา ฉันขอล่ะ ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาพูดมากด้วยดูสภาพลูกฉันสิฉันทนเห็นโรชนีร้องไห้ไม่ได้เห็นไหมว่าโรชนีน่ะเสียใจแค่ไหนสิทธาเธอเห็นหรือเปล่า โรชนีเอาแต่ถามเธอ ฉันพยายามถามเธอแล้วด้วย แต่เธอมีแผนอะไร เธอก็ไม่ยอมบอกให้ฉันฟัง แล้วเราจะไปรู้ความจริงได้ยังไงล่ะ เธอปิดบังทุกอย่าง พอเรื่องมันแดงแบบนี้ คิดจะให้เราเชื่อยังไงเหรอ เอากระเป๋าแล้วออกไปจากบ้านฉันดีกว่า ออกไปได้แล้ว อย่าเสียเวลาเลย
แม่คะ ได้โปรดฟังเขาก่อนเถอะนะคะ
ฟังเขาก่อนเหรอ เอาพี่ชายหล่อนกลับไปซะ ฉันไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับหล่อนหรือว่าสิทธาอีกต่อไปแล้ว ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไปแล้วไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
เราอยากจะบอกความจริง ว่าเรากำลังเจอกับปัญหาอะไร นี่โรชนีอย่างน้อยก็
เออป้าครับเออฟังเขาหน่อยนะครับป้า
ยัสไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องพูดมาก สิทธัต
ฉันไม่ยอมให้นายรอดไปได้ง่ายๆหรอกนะซิด เกมของฉันมันยังไม่จบ ซิด นายจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะซิดเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวไหนบ้างที่ไม่ทะเลาะกันน่ะแล้วสาเหตุมันมาจากอะไรบอกฉันมา นายไว้ใจฉันนี่ บอกมานะสิทธิ์ว่ามีอะไร นายก็รู้จักป้ากับโรชนีดี พวกเธอสองคนก็แค่โมโหมันก็แค่นั้นเองแต่ว่าพวกเธอน่ะก็รักนายนะสิทธิ์ นายใจแข็งสินะ มาดูกันว่านายจะกล้าพูดหรือเปล่า
ยัด พูดไปก็เท่านั้นแหละ ฉันขอเวลาอีกหน่อย แล้วฉันจะพูดเอง ขอบคุณ
นายกล้าไปโดยที่ฉันไม่อนุญาตเหรอสิทธา
เรื่องมันยังไม่จบ นายกำลังจะไปโดยไม่ได้ขออนุญาตฉัน นายไปไม่ได้ถ้าฉันไม่ให้นายไป เกมมันยังไม่จบ กลับมาซะ ไม่อย่างนั้น ลืมไอชาได้เลย
สิทธาทำแบบนั้นได้ยังไงคะแม่ หนูไม่ให้อภัยเขาแน่ๆ
แม่จัดการเขาเองนะเข้มแข็งเข้าไว้แม่จะคุยกับคุณราชกับซีมรานเองโอเคไหมพวกเขาต้องเข้าใจแน่เขาทำลายหัวใจของโรชนี เขาเป็นคนโกหก
นั่นแหละที่สมควรแล้ว มันรู้สึกยังไงเหรอโรชนี สามีของเธอไปมีเมียที่อื่นนะ ไม่ต้องมาทำเป็นพระเอกเลยนะยะให้โรชนีเจอเรื่องร้ายๆซะบ้าง ถ้าเกิดว่า โอโรชนีมากไปเธอนั่นแหละจะโดนฉันเล่นงาน
คนรักที่แท้จริงกลับมาหากันเสมอ คอยดูนะ สิทธิ์กลับมาแน่
रोते हुए जाते हैं सब, हंसता हुआ जो आएगा वो मुकद्दर का सिकंदर।
ผมกลับมาแล้ว
นี่ทำอะไรเนี่ย
ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าผมไม่อยากไป
นี่เธอกล้าดียังไงอยากจะให้ฉันใช้กำลังบังคับให้ออกไปใช่ไหมหรือว่าอยากจะลองดีกันแน่พูดมา
นี่แม่ยายแม่ยายแม่ยายด่าผมเยอะแล้วนะเนี่ยผมเนี่ยปวดหูหมดแล้วอ่ะ
บอกให้ออกไปไง
ก็พูดเบาๆสิพูดเบาๆถ้าอยากรู้อะไรก็ถามมาดีๆเดี๋ยวผมจะตอบให้เองนะและถ้าผมไม่ตอบแล้วก็เขาจะเป็นคนตอบแทน
อะไรนะ
คุณทนาย เชิญเข้ามาด้านในก่อนเลยครับ
ทนายเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
นี่เธอจะฟ้องหย่าเหรอ
อืมยี่บ้าเหรอคิดอะไรแบบนั้นเหรอแม่ยายแม่นี่คิดอะไรแบบนั้นได้ไง แม่นี่ชอบคิดอะไรแบบนั้นตลอดเลย ผมไม่ทำแบบนั้นหรอกผมไม่ได้เอาหมายหย่ามา ทนายของผม เขาจะบอกเองว่าผมเอาอะไรมา ทนายบอกแม่ยายผมซิว่าผมเอาอะไรมา
ทุกคนต้องรู้นะครับว่าถ้าโรชนีอยู่กับสิทธาไม่ได้สิทธาจะได้สิทธิ์เลี้ยงดูไอชา ไม่ใช่โรชนีและครอบครัว มันสำคัญที่พวกคุณต้องรู้นะครับ ฉลาดดีนี่
เธอกล้าทำอะไรต่ำๆแบบนี้
ไม่ที่รักฉันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย
ในกรณีที่มีอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ไอชาจะอยู่กับสิทธาและบ้านคุรนา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย
ฟังนะไอชาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไม่แน่นอนลูกแม่จะไปคุยกับคุณคุรนาเอง
โอเค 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 เลิกไร้สาระได้แล้วได้เวลามาพูดเรื่องจริงกัน ลูกสาวของแม่เนี่ยเลือกเอานะว่าถ้าอยากได้ไอชา ถ้าอยากให้ไอชาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องไล่ผม ผมจะยอมอยู่ที่นี่อย่างเต็มใจก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าจะไล่ผมไปแล้วก็
แม่คะไอชาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไม่แน่นอนแม่จัดการเอง
อืมนี่คุณทนาย ไม่มีใครยอมฟังเราหรอกนะดูสิ ไปกันเถอะ ผมไปก่อนนะ
แม่คะเขาจะไปแล้วเขาจะเอาไอชาไปอย่าไปยอมนะแม่
ไม่มีอะไรหรอกแม่จัดการเองนะแม่จัดการเอง โรชนี
แม่คะสิทธา
เข้าใจแล้วลูกโรชนี
แม่คะ แม่คะเห็นไหม แม่คะเขาจะเอาไอชาไปนะแม่อย่าไปยอมเขาเลยนะแม่แม่คะ สิทธาหยุดก่อนนะ
โรชนี โรชนี
สิทธานี่ สิทธาหยุดนะอย่าไปนะ อย่าทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเลยนะ สิทธา
ไม่เอ้ยไฟดับเหรอเนี่ย แบบนี้ลิฟต์ก็ค้างนะสิใช่ไหมล่ะโรชนีเออ
โรชนี โรชนีเธอโอเคไหมทำไมอยู่ดีๆไฟดับล่ะ
อืม
ยามช่วยหน่อยดูไฟให้ทีทำไมไฟถึงดับ
ดีมากเลยที่รัก หยุดนะ
สิทธาปล่อยฉันนะนี่ปล่อยนะ
นี่ฟังฉันก่อนได้ไหม
นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เธอต้องฟังฉันนะรัชนี รัชนี เธออยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันทำแบบนี้เธออยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันทำตัวแปลกๆแบบนี้
ฉันไม่อยากรู้ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว
เธอไม่ได้เห็นอะไรเลยมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วย เธอจะต้องฟังความจริงจากฉัน ความจริงก็คือ ฉันกับชาร์ปนาไม่ได้เป็นอะไรกัน และที่จริง มันเป็นครั้งแรกด้วยที่ชาร์ปนามตกอยู่ในสถานะลำบากเหมือนกับเรา เธอกำลังสู้กับคนร้ายคนเดียวกับเราแล้วเรา ก็กำลังอยู่ในอันตรายเหมือนกัน
เธอพูดอะไรของเธอนะอย่ามาแต่งเรื่องนะฉันไม่ฟังหรอกนะ
นี่ไม่เลยนี่คือเรื่องจริงมันจริงที่ฉันโกหกเธอ
ฉันไม่
ฉันพยายามปิดบังความจริงเพราะฉันอยากจะปกป้องเธอ ฉันไม่อยากให้เธอตกอยู่ในอันตรายฉันอยากจะช่วยเธอกับครอบครัวก็แค่นั้นเองนะโรชนี ฉันอยากจะบอกเธอมาก่อนแต่ว่าฉันทำไม่ได้ โรชนี ฉัน ฉันอยากจะบอกความจริงกับเธอมาตั้งนานแล้วแต่ว่าฉันยังทำไม่ได้ นี่ฟังนะทุกอย่างทุกอย่างมันคือเกม เกมที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เรากลับจากโกอา จำได้ไหม ที่เราแข่งขันกันที่โกอา เธอจำได้หรือเปล่า เกมนั้นยังไม่จบ จำให้ดีสิ อุบัติเหตุของเธอและกระจกหล่นใส่แม่เธอและการโจมตีครอบครัวเราในบ้านเราอุบัติเหตุทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันคือแผนการร้าย เธอจำได้หรือเปล่า
ฉันไม่เข้าใจที่เธอกำลังจะสื่ออยู่นะสิทธัต
โรชนี ความจริงก็คือความจริง และลูกสาวของเรา ไอชา เธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอโดนลักพาตัวไป
เป็นไปได้ยังไงกัน ถ้าพาไอชาไปค่ายนี่ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ ทำไมเธอไม่บอกฉันเรื่องนี้
ฉันอยากบอกกับเธอทุกๆอย่างเลยฉันอยากบอกกับเธอแต่ว่าทั้งบ้านเราเนี่ยถูกติดกล้องเอาไว้ทุกอย่างที่เราพูดในบ้านอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น เราถูกจับตาดูอยู่ทุกอย่างเลย เราถูกแอบฟังมาตลอดเลย ฉันบอกใครไม่ได้ เพราะว่าเธอจะตกอยู่ในอันตราย โรชนีมีชายคนหนึ่งเรียกตัวเองว่าโจ๊กเกอร์มันพยายามจะเล่นเกมกับฉันเลย ฉันอยากจะ ให้ไอชาอยู่ห่างๆฉันไอชาจะได้ปลอดภัย ฉันเลยส่งไอชาไปข้างนอกแต่ว่าโจ๊กเกอร์มันรู้เข้า ฉันเลยจะเอาไอชาไปอยู่กับพี่สาวของปินตูแต่ว่าโจ๊กเกอร์มันตัดหน้าฉันไป มันแอบมามาลักพาตัวไอชาไปมันปลอมตัวคนมาแล้วมันก็ลักพาตัวไอชาไป ดูข้อความพวกนี้สิ เอส เอ็ม เอส พวกนี้ นี่มันส่งมา ไอ้นี่มันพยายามปั่นหัวฉันมาตลอดเลยเห็นไหม โรชนี มันพยายามจะปั่นหัวฉันมาตลอด มันทำให้ฉันทำอะไรแปลกๆมันบอกให้ฉันทำลายชื่อเสียงของพ่อฉันมันบอกให้ฉันทำลายชื่อเสียงของพวกเธอมันเล่นกับฉันเหมือนกับฉันเป็นหุ่นเชิดของมันและฉันไม่มีทางเลือก โรชนีถ้าฉันทำอะไรขัดใจมันมันจะฆ่าไอ้ชานะและฉันคิดว่าชาบน้ำเนี่ยเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่เลย โรชนีเรื่องพวกนี้เป็นเพราะโจ๊กเกอร์เลย และตอนที่ฉันเนี่ย ตอนที่ฉันตามชับน้ำไปฉันเจอชับน้ำถูกติดกับระเบิดเวลาอยู่ ฉันช่วยชับน้ำเอาไว้นี่เป็นครั้งแรกที่ชับน้ำไม่ได้ร้าย แต่ว่ามันเป็นคนอื่นแทนไม่ว่าใครก็ตาม มันอันตรายมากน่ากลัวมากๆมันอันตรายกว่าที่เราคิด มันน่ากลัวกว่าที่เราคิด และตอนนี้ไอชา ก็กำลังโดนจับตัวไปด้วย
มันต้องการอะไร ทำไมมันทำอะไรแบบนี้
ฉันไม่รู้ แล้วเธอล่ะ เธอไปเจอฉันที่สวนสนุกได้ยังไงกันใครบอกเธอ
ฉัน ฉันเองก็ได้รับข้อความเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องเธอ
ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมเป็นแบบนี้ มันอยากจะให้เธอเชื่อว่า ฉันนอกใจเธอแล้วไปหาชาบน้ำ เธอจะได้เกลียดฉัน ฉันเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ มันอยากจะทำลายฉัน มันอยากจะให้ฉันตัวคนเดียว มันอยากจะพรากทุกอย่างไปจากฉัน เขารู้ เงินชื่อเสียง แต่ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น มันรู้ว่าฉันสนใจแต่ครอบครัว และความรัก มันต้องการให้ฉันเสียครอบครัวไป พ่อแม่ ลูกสาว เมีย ทุกอย่างเลย มันพยายามทำลายฉันโรชนี แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆฉันไม่ยอมแน่นอน
ทำทุกอย่างเลยนะ เอาไอชากลับมาให้ได้ เธอจะต้องกลับมา
แน่นอน ฉันจะตามลูกกลับมา ฉันสัญญา ไอชาจะไม่เป็นอะไร แล้วก็ครอบครัวฉันด้วย ฉันจะไม่ยอมให้ไอชาเป็นอะไรแน่ แต่ว่าตอนนี้ เราต้องทำให้โจ๊กเกอร์เห็นสิ่งที่มันต้องการ เราต้องแสดงละครว่าเราเลิกกัน แล้วมันจะเชื่อ แผนของมันจะได้เป็นไปตามที่มันต้องการ ถ้าเธออยู่ข้างฉัน จะไม่มีใครเอาชนะฉันได้
ฉันอยู่ข้างเธอตลอดสิทธา
โรชนี เออลุงเคซาดูหน่อยเออคือว่าไฟมันดับนะ
เอ่อเราจะทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้แม่เชื่อว่าเราไม่ได้คบกันแล้ว แม่โกรธมากแล้วก็ไล่เธอออกจากบ้านด้วยนะ แต่ว่าเธอพูดถูก โจ๊กเกอร์มันไม่ปล่อยเธอไปแน่ๆ เธอจะทำยังไงล่ะ เธอจะทำยังไงล่ะสิทธา
โรชนีชีวิตเราเต็มไปด้วยปัญหา มีแต่ปัญหา แต่จะไม่เป็นอะไร ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เธออยู่ข้างฉัน ไอชาจะไม่เป็นอะไร เราจะไม่ยอมให้ไอชาเป็นอะไร โจ๊กเกอร์มันชนะเพราะฉันตัวคนเดียว แต่ตอนนี้เธอช่วยฉันแล้ว เราต้องชนะแน่ เราจะหนีนี่โอเคไหม
สิทธาจะไม่ไปไหน
จะพูดก็พูดสิแม่ยาย ผมเริ่มปวดขาแล้วนะ
แม่คะหนูอยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยเดี๋ยวหนูมานะ
อืมดีๆดูสิ
เก่งมากสิทธิ์ นายทำตามที่ฉันสั่งเหมือนกับเด็กน้อย นายจะต้องอยู่ที่นี่ จนกว่าฉันจะได้สิ่งที่ต้องการ นายจะต้องอยู่ในบ้านนี้ เพราะว่าฉันติดกล้องไว้ที่นี่ <laughs>